โอ้ยเตา นิวไม่กระชา ครับ พี่เต้
อ้าวเดี๋ยว
พี่ข้าจ้า
โอ้ยจะถ่ายใครวะ คือแบบ
ต้องถ่ายเป็นกลางอย่างนี้
คิดมาอย่างนี้แล้วไง
พี่คชา หล่อจัง
อืม
ตื่นยัง
เดี๋ยวรู้
ตื่นยัง
โอ้ย
พี่เต่าบ๊ายบาย
after you เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาทูอยู่ไหมอ่ะอ๋อ
เอา มึงอย่าไป ให้เดินอ้อมเว้ย พี่เต๋าพี่เต๋า พี่เต๋าถึงกี่โมงคะวันเนี้ย
กลับมา
วันนี้ถึงกี่โมงคะ บ่ายสองก็เสร็จแล้วเนาะ โอเค จะกลับมานี่ไหม ไม่กลับ
รอที่บ้านนะ
โอ้ โง่ โอ้ยทาเข้า โหทาเข้าอืม ว่าคืออะไรวะ
อะไร
อะไร
นี่มองไม่เห็นเลยเนี่ย ทำอะไรกันเหรอ อ๋อ โอ้ยนี่ก็ฟินแบบ โลกเนาะ
อยู่ที่ไหนอ่ะพี่เต้ ทองหล่อซอยไหน please ซอยไหนพี่เต้
คือแบบเห็นปะเนี่ย
เออ ไปไปไปอ้าว
อะไรอะจะถ่ายคลิปโปรเจกต์คุณหน่อย
ไปดีบอกขนาดนี้ ระวังระวัง
ไม่บายบายประมาณนั้นก็อยู่ยังไงพี่ตา พี่ตา
สรุปตาม ตามดีก็
ได้
ได้ได้ได้
โอเค โอเค